สวัสดีค่ะเจอกับส้มอีกแล้วนะคะ Beauty by Orangina ค่ะ และวันนี้นะคะก็ถึงเวลามาทำคลิปวิดีโอ Empty นะคะ เป็น อี พี ที่สองแล้วค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทีละตัวกันเลยละกันเนาะ ก็อย่างแรกกันก่อนเลยนะคะ นี่นะคะบอกเลยว่าใช้แล้วชอบมากๆจริงๆนะคะ นี่คือใช้ได้หลายเดือนมากๆค่ะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นครีมมะขามขัดผิวนะคะ ตราแม่แสงคีนะคะ ที่หลายๆคนเรียกว่าครีมมะขามพะเยากันใช่ไหมก็อันนี้นะคะเป็นสินค้า โอท็อป ด้วยนะคะทุกคนนะคะ จะบอกว่าใช้ดีจริงๆนะนี่หมดเกลี้ยงเลยนะคะ ก็ส้มมาใช้ตัวนี้นะคะ เป็นมะขามขัดผิวเนาะ ก็ขัดสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ มันจะทำให้ผิวเราอะค่ะ มันดูใสขึ้นเองนะคะ แล้วก็ช่วยกำจัดพวก dead cell ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะนะคะ ให้มันหลุดออกไปเนาะ แล้วก็ส้มรู้สึกว่าตัวนี้มันใช้ดีตรงที่ว่า เออส้มชอบเนื้อของเขาอะค่ะ เนื้อเขาจะแบบไม่มีพวกอะไรนะ เศษของเปลือกมะขามปนมาเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ คือเนื้อเนียนมากๆ แล้วมันมีความเหนียวนุ่มหนึบอะเออ แล้วก็มาพอกทิ้งเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะ สักสิบนาทีแล้วก็ล้างออกนะคะ แต่ว่าตอนที่ล้างออกเนี่ยต้องเอาน้ำลูบๆก่อนเพื่อวนให้มันแบบแตกตัว เพราะบางทีอาจจะแบบว่ามันติดกับผิวแบบแน่นเลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละเอาน้ำลูบๆแล้วค่อยล้างออกอะไรเงี้ยนะคะ ใช้ดีมากๆนะคะ จนซื้อรุ่นใหม่มาแล้วเขามีรุ่นใหม่ที่ผสมกาแฟด้วยนะคะ ผสมกากกาแฟซึ่งแบบบอกตามตรงว่าพอใช้รุ่นนี้แล้วนะ ไปเจอรุ่นใหม่นะ แอบติดใจรุ่นใหม่มากกว่าค่ะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวส้มขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะนี่รูปหน้าตาแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็น Dettol อาบน้ำนะคะ เป็นเจลอาบน้ำกลิ่น orange นะคะ ก็เป็นกลิ่นส้มแบบที่แบบส้มรู้สึกว่าใช้ตรงนี้เรารู้สึกว่ามันสะอาด มันล้างตัวได้สะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันช่วยกำจัดพวก กลิ่นอับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่าเราไปตากแดดมาตัวแบบ มีความอับชื้นหรือออกออกกำลังกายมาไปวิ่งมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้มันจะกำจัดกลิ่นได้ดีว่างั้นเถอะนะคะ แล้วก็มันจะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียด้วยนะคะ ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ตัวกลิ่น orange เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่แบบมันไม่ได้กลิ่นส้ม เด่นมากนะคะ จะเป็นกลิ่นส้มอ่อนๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าพออาบแล้วมันรู้สึกสดชื่นไปในตัวด้วยนั่นเองนะคะ นี่คือแบบเออใช้ดีมากจริงๆ ถัดมานะคะ นี่จะเป็นแชมพูนะคะ สองขวดเลยนะคะ ที่บอกเลยว่าใช้ดีมากๆนะคะ ใครที่มีปัญหาผมร่วงนะคะทุกคน ส้มบอกเลยว่าอันเนี้ยไม่รู้ว่าตัวเองไปอยู่ไหนมาเพิ่งจะรู้จักแบรนด์ Kareshine นะคะ เป็นแบรนด์ไทยนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็เขาจะไม่ใส่สารที่จะก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อหนังศีรษะของเราเลยนะคะ แล้วก็สารสกัดแต่ละตัวของเขาอะค่ะ มันจะช่วยเรื่องของการบำรุงหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ช่วยลดปัญหาการหลุดร่วงของเส้นผม ซึ่ง ใช้แล้วเห็นผลจริงๆนะคะ คือเวลาใช้อ่ะก็คือต้องใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ จะเป็นตัว Scalp Cleanser นะคะ ก็คือล้างทำความสะอาดหนังศีรษะของเราก่อน พอเสร็จแล้วค่อยมาใช้ตัวนี้นะคะ จะเป็น Hair Cleanser นะคะ ก็คือจะทำความสะอาดผมนั่นเองนะคะ แต่พอใช้คู่กันน่ะ บอกเลยว่าครั้งแรกที่ได้ลองใช้ค่ะ เราจะเห็นชัดเลยว่าผมมันร่วงน้อยกว่าเดิมจริงๆ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ แต่ว่าพอเราใช้มาต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ เอาประมาณสักแบบอ่ะหนึ่งเดือนเลยให้เต็มแม็กเลย มันเห็นผลจริงๆ ผมร่วงน้อยลงจริงๆนะคะ บอกเลยว่าใครยังไม่เคยลองแนะนำให้ลองสองตัวนี้นะคะทุกคนดีจริงถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นของแบรนด์ Saint Ives นะคะที่ส้มใช้จนหมดเกลี้ยงเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัว Purifying Sea Salt and Pacific Kelp Exfoliating Body Wash นั่นเองโหชื่อยาวนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น body wash ก็คือเป็นเหมือนครีมอาบน้ำค่ะ แต่ว่ามันจะมีส่วนผสมของเกลือทะเลด้วยนะคะ แล้วก็ตัว kelp นะคะที่จะช่วยเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ก็คือมันจะมีแบบเป็นแบบเม็ด bead อะค่ะทุกคนเป็นเม็ด bead เล็กๆนะคะ แล้วก็พอเราอาบน้ำอะค่ะ มันก็จะเหมือนเราได้แบบขัดผิวไปในตัวด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะพอดีว่าตอนนี้ส้มซื้อมามันเป็นโปรใช่ไหมก็คือเหมือนกับว่าซื้อขวดที่สองราคาบาทเดียวนะคะ ก็เลยซื้อขวดนี้มาใช้ด้วยนะคะ ก็อันนี้เนี่ยถ้าใครเคยใช้ตัวที่มันเป็นเอ่อสครับขัดผิวอะค่ะ มันเป็นสูตรเดียวกันเลยนะคะ เป็นสูตรแอปริคอตเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเอาไว้อาบน้ำคือแบบดีมากเลยอ่ะ เม็ด bead ก็ดีนะคะ คือทั้งสองตัวเนี้ยส้มชอบทั้งสองตัวเลยนะ รู้สึกว่าเวลาเราอาบน้ำเรารู้สึกว่าแบบ มันผิวมันได้ ขจัดเซลล์ผิวออกไปด้วยตัวด้วย ขี้ไคลก็หลุดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ผิวจะแบบนุ่มลื่นแล้วก็รู้สึกสะอาดด้วยกันค่ะ ถัดมานะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัว cleansing pad นะคะของแบรนด์เกาหลีนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Celderma นะคะทุกคนอันนี้เนี่ยส้มซื้อมาจาก Eve and Boy นะคะ คือจะบอกว่ามันใช้ดีเกินคาดมาก คือเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างใหม่ในไทยนะคะเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานไม่กี่เดือนนี้เองนะคะ แล้วก็ส้มไม่เคยรู้จักไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ จริงๆของเขาก็มีหลากหลายตัวนะคะ แต่ว่าพอเห็นตัวนี้คือส้มเป็นคนชอบใช้พวกแผ่น cleansing เช็ดหน้าอยู่แล้วนะคะ เราก็เห็นตัวนี้แบบเออ น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะบอกว่า ตัว cleansing pad นี้ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์แรกที่ส้มเห็นว่าเขาให้น้ำ cleansing มาเยอะมากๆ คือน้ำท่วมเลยอะค่ะนะคะ เดี๋ยวส้มขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะ ตัวนี้เนี่ย ใช้ทำความสะอาดเช็ดเมคอัพที่กันน้ำก็ได้ เออจริงๆ อย่างเช่นพวกคราบมาสคาร่าที่เราใช้เป็นมาสคาร่าสูตรกันน้ำอะค่ะ ตัวนี้มันเช็ดออก ก็คือเราแค่แปะทิ้งเอาไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยๆลูดออก เฮ้ยมันออก ปกติจะไม่ค่อยเจอ cleansing pad แบบนี้ที่แบบสามารถเช็ดพวกแบบนี้ออกได้นะคะ คือเลยแบบว่าใช้ดีมากจริงๆ แล้วพอเราใช้แผ่นมันจนหมดใช่ไหมคะ น้ำ cleansing มันยังเหลือ ซึ่งก็เลยเอาทิชชู่มาจุ่มแล้วก็เอามาเช็ดต่อได้อีกหลายครั้งมากๆค่ะ ทุกคนบอกเลยว่ากระปุกนี้กระปุกเดียวคุ้มสุดๆเลยค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นยาสีฟันแบรนด์ Median นะคะทุกคนนะคะ ก็เป็นแบรนด์เกาหลีนี่แหละนะคะ จริงๆเขาจะมีอยู่สี่สูตรนะคะทุกคน แต่ว่าส้มหยิบตัวนี้มาใช้ก่อน เพราะว่าส้มมีปัญหาเรื่องของฟันมันเริ่มเหลือง เพราะว่าส้มชอบดื่มชาค่ะทุกคน ดื่มทุกวันเลย ซึ่งมันก็เอฟเฟกต์กับฟันจริงๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าพอเราใช้ยาสีฟันอันนี้รู้สึกว่าฟันขาวขึ้น เออ คือมันไม่ได้ขาวแบบ ขาวเหมือนฟอกสีฟันมานะ แต่ว่ามันดูกระจ่างใสขึ้น เออ ฟันมันดูขาวขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ตัวยาสีฟันของเขาอะค่ะ มันจะมีเหมือนเป็นเม็ดบีดเล็กๆ เอาไว้คอยขัดฟันเราด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าเออ มันก็ใช้เห็นผลดีเหมือนกันนะนะคะ แล้วก็ก็เลยใช้อันนี้จนหมดเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังใช้ตัวหลอดสีน้ำเงิน แล้วก็หลอดสีเขียวต่อไปอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยเอามาบอกอีกทีนึงนะกันเนาะ ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นสบู่เหลวล้างหน้านะคะ ของแบรนด์ Charcoalogy นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีผสมผสมของถ่านไม้ไผ่ด้วยนะคะ ก็คือจะช่วยกำจัดพวกความมันส่วนเกินบนผิวนะคะ คนที่มีปัญหาผิวมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วยแบบว่าดีท็อกซ์ผิวด้วยนะคะ คือต่อให้เขาบอกว่ามันช่วยกำจัดความมันส่วนเกินอะแต่มันก็ไม่ได้ล้างความชุ่มชื้นจากผิวนะคะ ก็คือส้มอะใช้ตัวนี้ล้างหน้านะคะ ก็คือแฟนส้มก็ใช้ด้วยนะคะ คือใช้แล้วว่าเฮ้ยมันก็ล้างหน้าได้สะอาดนะ แล้วก็ผิวไม่แห้งด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่างส้มเองเป็นคนที่มีผิวผสมใช่ไหมคะ ช่วง T-zone เนี่ยจะมันนะคะ ก็มันก็ช่วยทำให้ความมันลดน้อยลงเหมือนกันนะ แต่ก็อันนี้คือก็ไม่แน่ใจว่าแบบคิดไปเองไหมนะคะ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะคะตัวนี้นะ ถัดมานะคะนี่ลูกรักเลยนะคะ รักมากจนฝาแตกไปเลย <laughs> นะคะ อันนี้จะเป็น Headspa เซเว่น นะคะ เป็นทรีทเมนต์บำรุงผมลดการชี้ฟูของเส้นผมนั่นเองนะคะ ที่ส้มบอกเลยว่าส้มใช้ส้มชอบมากๆนะคะ หมดไปได้สามขวดแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยส้มซื้อใน Shopee มานะคะ ทุกคนมันจะเป็นร้านชื่อ Style Hunt นะคะ เขามีแบบว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็เลยแบบเออจัดมาว่ารู้สึกคุ้มสุดๆเลยนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครยังไม่เคยลองนะ แนะนำให้ซื้อไปลองนะคะ แค่เอาไว้ใช้หลังจากที่สระผมแล้วนะคะ แล้วก็แบบบีบใส่หนังศีรษะเรานะคะ นี่แล้วก็นวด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 นะคะ ประมาณ แค่เจ็ดวิอะจะรู้สึกได้เลยว่าผมมันนุ่มแล้วมันก็ลื่นขึ้น เอามือสางอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่พันกันเลยนะคะ คือแบบใช้ดีมากๆจริงๆ มันก็จะไม่ซื้อต่อเนื่องเลยนะคะ นี่คือหมดก็ซื้อซ้ำหมดซื้อซ้ำตลอดนะคะ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ใช้ดีจริงๆนะคะ เป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของแบบว่าผมชี้ฟูนะคะ ผมไม่ค่อยมีน้ำหนักอะไรผมแบบไม่ค่อยนุ่มลื่นอ่ะ อันเนี้ยตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าใครก็ต้องรู้จักแน่นอนนะคะ เป็นตัว Pixi Glow Tonic นั่นเองนะคะ เป็นโทนิก เป็นโทนเนอร์นะคะ เช็ดหน้านะคะ เวลาใช้ก็เอามาหยดสำลีนะคะ แล้วก็มาเช็ดหน้าหลังจากที่เราล้างหน้าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใสขึ้นได้จริงๆนะคะ คือบอกเลยว่าแบบตอนแรกที่ใช้อ่ะ มันจะรู้สึกแบบยิบยิบผิวหน้าค่ะทุกคน มันเหมือนกับว่าผิวมัน มันมันเรียกว่าอะไรอะยังไม่ได้ปรับสภาพผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยประมาณ สองสาม ครั้งแรกที่ได้ใช้ตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะมันก็เริ่มชินแล้วมันก็เฮ้ยเราจะเริ่มสังเกตว่าผิวมันค่อยๆใสขึ้น แล้วก็ไม่รู้สึกยิบยิบที่ผิวแล้วอะค่ะ แล้วก็พอส้มใช้ตัวนี้มาเรื่อยๆอะค่ะทุกคน พวกรอยแดงสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ลดลงด้วยนะคะทุกคน เออส้มรู้สึกว่ามันช่วยช่วยผลัดช่วยเร่งการผลัดเซลล์ผิวว่าอย่างนี้ดีกว่านะคะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้ดีนะคะ มีขายที่เซฟอร่านะคะ ถัดมานะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของแบรนด์ DDC นะคะ by ด็อกเตอร์ Dermis X Cinnamon Girl นะคะ จะเป็น Herbal Acne Bath Gel ค่ะ เป็นเจลอาบน้ำนะคะ ที่เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวขึ้นที่หลังหรือที่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมที่จะช่วยลดการเกิดสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดสิวด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ดีส้มรู้สึกว่าพอส้มใช้มาแล้วเนี่ย สิวที่หลังที่เป็นแบบสิวเม็ดเล็กๆอะค่ะทุกคนมันไม่ค่อยขึ้นนะคะ แล้วก็ มันน้อยลงกว่าเดิมอะเออ มันเหมือนกับทำให้สิวเม็ดเล็กๆที่มันอยู่ตรงข้างหลังเราอะค่ะ มันแห้งแล้วก็ค่อยหลุดไปเองอะไรอย่างเงี้ยส้มก็จะเอาตัวใยขัดผิวอะค่ะ แล้วก็บีบเจลใส่แล้วก็ถูถูถูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเออ มันใช้แล้วมันดีเหมือนกันนะเนี่ย คือไม่ค่อยมีสิวที่หลังนะคะ ทุกคนดูแบบอยากให้ได้ลองตัวนี้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของสิวที่ตัวเนาะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรโดยเฉพาะเลยนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของ Eucerin นะคะ เป็นตัวครีมอาบน้ำนะคะทุกคนที่ มันมีค่า พี เอช ที่พอดีนะคะ พี เอช ห้า เนี่ยมันจะมีความเป็นกรดเป็นด่างที่พอดี ซึ่งมันเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวที่แห้ง ซึ่งส้มอ่ะเป็นปัญหาผิวแห้งค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็ผิวแบบแพ้ง่ายด้วยนะคะ แล้วก็พอส้มใช้ตัวนี้มาค่ะ หมดไปหนึ่งขวด อันนี้ส้มต่อขวดที่สองอยู่นะคะ ก็บอกเลยว่าผิวที่มันเคยมีอาการเหมือนกับ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เป็นผื่นแพ้ สมมติส้มออกไปเจอแดดกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ ส้มก็ชอบขึ้นเป็นเม็ดๆขึ้นมาแล้วมันจะคันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอส้มใช้ตรงเนี้ยมาส้มรู้สึกเลยว่าแบบ เฮ้ย ผิวมันไม่ค่อยแพ้เหมือนเดิมแล้วอะคือมันเหมือนกับว่าผิวเรามันแข็งแรงขึ้นนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็อาการแพ้เป็นผื่นคันอะไรเงี้ยค่ะ มันน้อยลง ตอนเนี้ยไม่มีเลย อย่างเมื่อกี้เพิ่งออกไปเจอแดดมานะคะ ก็กลับมา เอ้า ผื่นก็ยังไม่ขึ้นอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า การใช้ผลิตภัณฑ์อาบน้ำที่มันมีค่า พี เอช balance ที่พอดีอ่ะ เฮ้ย มันช่วยทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นได้จริงๆ ส้มก็เลยใช้ต่อเนื่องค่ะทุกคนนี่ก็หมดไปหนึ่งขวดแล้วตอนนี้ก็ขวดที่สองอยู่นะคะ บอกเลยว่าถ้าใครผิวแห้งผิวแพ้ง่าย แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ของที่ใช้หมดส่วนใหญ่จะเป็นของที่อยู่ในห้องน้ำนะทุกคนว่าแบบหมดบ่อยมากจริงๆนะคะ ก็อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็น body wash นะคะของ Ted Baker ที่มีขายในร้าน Boots นะคะ บอกเลยว่า มันมีหลากหลายกลิ่นนะคะทุกคนแต่ว่าส้มชอบลายตัว packaging สีขาวอันเนี้ยมันชื่อกลิ่นว่า Floral Bliss นะคะ กลิ่นมันจะหอมดอกไม้ละมุนมากๆค่ะทุกคนนะคะ คืออาบอันเนี้ยห้องอะห้องน้ำอะค่ะมันจะหอมไปเลยคือแบบเราไม่ต้องฉีดสเปรย์ดับกลิ่นในห้องน้ำเลยคือแค่อาบอันเนี้ยกลิ่นหอมฟุ้งเลยอะจริงๆ อันนี้เนี่ยถ้าใครชอบกลิ่นแบบว่าดอกไม้หน่อยนะคะ ก็แนะนำให้ลองนะคะ กลิ่นเขาดีมากๆ แล้วก็อาบน้ำก็รู้สึกเออสบายดีแล้วก็ผิวไม่แห้งตึงด้วยนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นของแบรนด์ Thann นั่นเองนะคะ จะเป็น Aromatic Wood Aroma Therapy Shampoo Detoxifying Formula นะคะ อันนี้จะเป็นแชมพูที่ช่วย detox เส้นผมนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ ก็อันนี้ก็ใช้มาแล้วก็ต้องบอกตามตรงไม่ได้ช่วยเรื่องของผมร่วงนะ แต่ว่าสมมติว่าเราออกไปเจอแดดข้างนอกมา หรือไปเจอฝุ่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอมาสระตอนนี้เนี่ย มันก็เหมือนช่วยชำระสิ่งสกปรกที่มันตกค้างบนหนังศีรษะเราให้มันรู้สึกแบบสะอาดขึ้น หนังศีรษะรู้สึกโล่งสบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเรื่องนึงที่ก็โอเคนะคะ ใช้โอเคเลยนะคะ ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นของ Nu Formula นะคะ Oil Purifying Cleansing Water นะคะ บอกเลยว่านี่เป็นอีก cleansing ตัวหนึ่งที่ใช้ดีมากๆนะคะ อ่อนโยนต่อผิวด้วย แล้วก็แบบเออไม่แสบไม่ระคายเคืองผิว แล้วก็ทำความสะอาดได้ดีมากๆนะคะ เช็ดได้บริเวณที่แบบเป็นเมคอัพกันน้ำก็หลุดออกง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่แบบอยากให้ลองกันนี่ก็ใช้ดี ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นของแบรนด์ New Sia Remedy นะคะ เป็น Beauty Sleep Shower Oil นะคะ บอกเลยว่าเป็น oil อาบน้ำที่ใช้ดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะคะ แบบกลิ่นเขาอะค่ะ มันช่วยทำให้ผ่อนคลายมากๆ ตัวนี้เนี่ยส้มใช้ตอนช่วงที่ส้มกลับบ้านที่อุดรนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นน่ะอากาศมันหนาวใช่ไหมคะ ส้มก็เอาตัวนี้ไปกลับไปด้วย คือตัวนี้เนี่ยมันเป็นเนื้อ oil เลยนะคะ แล้วก็เอามาถูบนผิวก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยเอาน้ำอะค่ะมันลูบนะคะ จากน้ำเอ่อจากเอ่อจาก oil อะค่ะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมนะคะ แล้วก็ถูบนผิวนะคะ บอกเลยว่าผิวไม่แห้งเลย คือแบบอาบน้ำเสร็จแล้วแบบผิวชุ่มชื้น แล้วก็กลิ่นอะกลิ่นหอมผ่อนคลายมากๆ คือแบบกลิ่นดีมาก บอกเลยว่าถ้าใครชอบแนวอโรมานะ แล้วก็ ช่วยอยากจะให้แบบมีเรื่องของกลิ่นบำบัดเข้ามาช่วยด้วยอ่ะ อันเนี้ยตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองดูนะคะ ถัดมานะคะนี่เลยตัวเด็ดเลยนะคะ GARNIER Light Complete Vitamin C Booster Serum มันเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยวิตามินซีเข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่าใครที่แบบมีปัญหาเรื่องของรอยดำรอยแดงสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยมันช่วยลดรอยแดงรอยสิวได้ดีมากๆนะคะ สิวเนี่ยอ๋อไม่ใช่รอยสิวอะค่ะ มันจะจางลงไวมากๆเลยนะคะ เหมือนไปช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีใต้ผิวด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ส้มรู้สึกว่าพอใช้มาต่อเนื่องอะค่ะ ผิวหน้าโดยรวมอะมันดูขาวขึ้น มันดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ นี่ก็ใช้ต่อเนื่องอีกแล้วนะคะ นี่ก็แบบหมดไปหนึ่งขวด แล้วก็กำลังใช้ต่ออีกขวดที่สองแล้วนะคะ ถัดมานี่ของ Saint Ives นะคะ ก็เมื่อกี้ก่อนอันนี้มีพูดไปเนาะเรื่องของตัวสครับหน้านะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็นสูตรแอปริคอตเหมือนกับตัว Body Wash เลยนะคะ แต่อันนี้มันจะเป็นสำหรับขัดผิวหน้านะคะ ที่ใช้ดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะคะ พอสครับผิวหน้านะคะทุกคนล้างออกปั๊บเนี่ย ผิวมันจะเนียนแล้วก็นุ่มขึ้นด้วยผิวไม่แห้งตึงด้วยค่ะถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นแชมพูลดผมร่วงนะคะ ของแบรนด์ละลินนะคะ ก็เป็นแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งที่แบบว่าคุณภาพดีนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นแชมพูสูตรลดผมร่วงที่เขามีส่วนผสมของดอกอัญชันนะคะ ทุกคนคืออันนี้กลิ่นหอมดีมากๆเลย แต่ว่าเรื่องของการใช้แล้วแบบลดผมร่วงเนี่ยส่วนตัวยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็อยากให้ได้ลองด้วยตัวเองทีนึงนะคะ เพราะผลลัพธ์แต่ละคนจะไม่เหมือนกันก็ได้ค่ะถัดมานะคะ ก็อันนี้พูดถึงรวมกันเลยแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นของ L'oreal Series Expert นะคะ จะเป็นตัว Absolute Repair นะคะ จะเป็นตัวแชมพู แล้วก็อันนี้ตัวตัวมาร์คผมนะคะ ก็ทั้งสองตัวนี้นะคะ คือใช้แล้วเนี่ยผมจะนุ่มมากๆเลยนะคะ ตัวแชมพูนะคะ ก็ล้างออกง่ายนะคะ เป็นเนื้อครีมนิดนึงนะ แล้วก็ตัวมาร์กหน้า เอ้ย มาร์กผมอันนี้นะคะ ก็คือใช้หลังจากที่แบบสระผมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มาร์กทิ้งไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ล้างออกนะคะ ผมมันจะนุ่มลื่น แล้วก็มีความเป็นเงาขึ้นด้วยนะคะ แต่ไม่ได้ช่วยเรื่องการแบบว่าช่วยลดผมร่วงอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่ได้ช่วยเลย แต่ว่าถ้าใครแบบว่าผมแห้งนะคะ ผมไม่ค่อยแบบมีน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่อยากจะให้ได้ลองดูนะคะ ก็ช่วยฟื้นฟูผมได้ดีค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ มีพูดเรื่องของตัวออยอาบน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นตัว foaming bath นะคะทุกคน คือส้มอ่ะไม่ได้มีอ่างอาบน้ำที่บ้านไง ก็เลยเอามาแบบใส่ตัวใยขัดผิวอะค่ะ แล้วก็มาอาบน้ำนะคะ บอกเลยว่าเฮ้ยผิวดีมาก ผิวนุ่มมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยผ่อนคลายสุดๆเลยค่ะนะคะ ก็ถ้าใครมีอ่างอาบน้ำนะคะ ก็แนะนำเอาไปใส่อ่างอาบน้ำนะคะ เรานอนแช่ไปเลยทุกคนนะคะ แค่ได้กลิ่นอ่ะ ก็ผ่อนคลายสุดๆแล้วค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นของแบรนด์ Kiehl's นะคะ Dark Spot Solution นะที่ส้มใช้มาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะ บอกเลยว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ดีมากๆ ช่วยทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดพวกรอยจุดด่างดำเล็กๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงพวกรอยสิวด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้ดีนะคะ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะคะ อันจะเป็นของ Innisfree Whitening Pore Serum นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของส้มเจจูฮาลาบงที่เกาะเจจูนะคะ ส้มใช้อันเนี้ยหมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่ามันเป็นตัวเซรั่มที่เนื้อบางเบาค่ะ แล้วก็ซึมเข้าผิวง่ายนะคะ ที่สำคัญเนี่ยพอเราใช้ต่อเนื่องมาทุกคนผิวมันจะดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ แต่ว่าเรื่องของรูขุมขนเนี่ยส้มยังไม่ได้ไม่ไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเรื่องของความกระจ่างใสอะตัวนี้โอเคมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็น cleansing ผักนะคะสองยี่ห้อที่ส้มเอามาทำรีวิวเทียบเอาไว้ให้ดูแล้วนะคะ ลองขึ้นไปดูในคลิปได้นะ ก็จะเป็นสองยี่ห้อนะคะที่ texture ก็ไม่ได้เหมือนกันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า วัตถุประสงค์ในการใช้เหมือนกันก็คือมันช่วยทำให้ ดึงพวกสิ่งสกปรกที่บนผิวอะค่ะ พวกคราบเมคอัพต่างๆให้มันหลุดออกมานะคะ แต่ว่าทั้งสองตัวนี้ส่วนตัวชอบอันนี้มากกว่านะคะ ของ Wonder Bath รู้สึกว่าแบบ มันมันฟองมันอยู่ได้นานกว่า อันนี้ฟองมันหมดเร็วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้มันทำความสะอาดได้ค่อนข้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะคะ ไปลองดูอีกทีหนึ่งนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นของแบรนด์เกาหลีนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Ryo นะคะ ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยลดรังแคเป็นหลักเลยนะคะ แต่ก็มีส่วนผสมที่จะช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมด้วยนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยโอ้โหใช้แล้วคือเย็นหนังศีรษะมากค่ะทุกคน คือมันเย็นจริงนะ อยากให้เข้าตาแล้วกันคือแสบเลยนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะทำให้หนังศีรษะเราอะค่ะ มันรู้สึกสะอาด แล้วก็ถ้าใครมีปัญหารังแคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าหนังศีรษะแบบมีความมันหรือว่าเป็นสะเก็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าใช้ต่อเนื่องอันเนี้ยมันเหมือนเป็นตัวที่ช่วยทำให้หนังศีรษะเราแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ปัญหาพวกนั้นๆเนี่ยมันจะลดลง แล้วก็ผลพลอยได้ก็คือผมมันก็จะหลุดร่วงน้อยลงนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยส้มรู้สึกว่ามันเย็นเกินไป ส้มไม่ค่อยชอบที่แบบมันเย็นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เวลาล้างทีแล้วมันมันไหลมาแถวนี้มันก็จะรู้สึกแบบมีไอเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าโดยรวมมันก็ใช้ดีนะคะถัดมานะคะ นี่บอกเลยว่าเป็นไอเทมที่หายากมากๆ ตอนนี้คือส้มหาไม่ได้แล้วอะนะคะ ทุกคน ส้มไปเจอใน Shopee มานะคะ เป็นน้ำมันมะพร้าวของอินเดียนะคะ ที่แบบ กลิ่นมะพร้าวเขาอะหอมมาก หอมเหมือนขนมจากอะเป็นกลิ่นน้ำมันมะพร้าวที่ไม่เคยได้กลิ่นอย่างนี้มาก่อน บ้านเราก็ไม่ใช่กลิ่นแบบนี้นะคะ เอาเนี้ยเอาไว้หมักผมค่ะทุกคน แล้วผมมันนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วกลิ่นก็จะติดหัวไปเลย ที่สำคัญน้ำมันมะพร้าวของเขาอะค่ะ มันล้างออกง่ายกว่าของบ้านเราอีกนะคะ แต่ว่า เสียดายที่มันหาซื้อไม่ได้ตอนนี้คือแบบยังไม่มีใครนำเข้ามาอีกเลยนะคะถ้าใครเจอ Shopee บอกหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ Thann นะคะ เป็นแชมพูสำหรับคนที่ทำสีผมโดยเฉพาะนะคะ ก็สระก็โอเคนะคะสระล้างออกง่ายดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าส้มไม่ได้ทำสีผมมาก็เลยไม่รู้สึกว่าแบบเออมันจะช่วยป้องป้องกันสีผมไม่ให้ fade หรือเปล่านี่คือตอบไม่ได้นะคะ แต่ว่าโดยรวมก็คือสระแล้วก็โอเคนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นสกินแคร์ของแบรนด์ Her Hyness นะคะที่ส้มใช้หมดเกลี้ยงเลยนะคะ จะเป็นตัว Royal Sea White Shot Ampoule นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Skin Strengthening Shot Ampoule นะคะ เป็นแอมพูหรือเป็นเซรั่มเข้มข้นเองนะคะ ซึ่งเนื้อเขาอะค่ะ บางเบามากๆนะคะ ทาแล้วก็ซึมเข้าผิวง่ายนะคะ อันนี้มันจะช่วยเรื่องของทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็อันนี้ช่วยทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นนะคะ โดยรวมถือว่าโอเคนะคะ ส้มชอบ texture ของตัวแอมพูเขาอะค่ะ มันแบบมันไม่เหนียวเหนอะดี แล้วมันก็ซึมเข้าผิวได้ดีด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นฟิลเตอร์ไส้กรองนะคะสำหรับติดกับฝักบัวในห้องน้ำเราส้มขึ้นรูปให้ดูนะคะ บอกเลยว่าส้มใช้ตัวนี้มาเนี่ยส้มรู้สึกว่าแบบผิวมันนุ่มลื่นจริงๆค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องของผดผื่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็น้อยลงด้วยนะคะแล้วยิ่งประกอบกับส้มใช้ตัวครีมอาบน้ำของ Eucerin มันเลยแบบว่า work ด้วยกันดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใครที่มีแบบที่บ้านกลิ่นของน้ำประปาค่ะ มันได้กลิ่นพวกคลอรีนชัดๆอะตัวนี้พอส้มใช้มาค่ะ มันช่วยดับกลิ่นคลอรีนได้ดีมากๆเลย แล้วมันจะช่วยกรองน้ำให้แบบโอเคมากขึ้นกับผิวว่างั้นเถอะนะคะ จริงๆอ่ะมันจะมีหลายกลิ่นนะคะ ทุกคนส้มใช้กลิ่น Sweet Peach นะคะ คือแบบ น้ำมีกลิ่นหอมพีชออกมา คือแบบว่าโหฟินมากตอนอาบน้ำคือดีมากๆ แล้วก็ส้มรู้สึกว่าพอใช้อันเนี้ยเวลาเราอาบน้ำอะค่ะสระผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผิวมันก็จะนุ่มลื่นขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็ อยากให้ลองใช้นะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเออมันใช้ดีจริงๆ ก็เป็นของแบรนด์เกาหลีนะคะ ซื้อ Shopee มาเหมือนกันค่ะ และนั่นนะคะก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับของที่ส้มใช้จนหมดเกลี้ยงเลยนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าส้มใช้อะไรหมดไปบ้าง ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นของที่ใช้ในห้องน้ำนี่แหละค่ะทุกคนที่ใช้หมดบ่อยที่สุดนะคะ แล้วก็ยังไงวันนี้นะคะส้มก็เลยเอามารวบรวมให้ดูประมาณนี้นะคะ ยังไงพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ